สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวรัชวรรณจาตุรติพันธ์ ชื่อเล่นชื่อแพทค่ะ วันนี้ทำหน้าที่เป็นพิธีกรภาคสนาม โรงเรียนดีประจำตำบล วันนี้เราอยู่ที่โรงเรียนวัดคลองสวนพรหมอุทิศวิทยาคารค่ะ วันนี้นะคะ แพทจะพาท่านผู้ชมไปชมการจัดการเรียนรู้เรื่องผ้ามัดย้อมจากลูกจากค่ะ เราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ
โรงเรียนวัดคลองสวน พรหมอุทิศวิทยาคาร เข้าเป็นโรงเรียนดีประจำตำบลในปี พ.ศ. 2554 โรงเรียนวัดคลองสวน เดิมชื่อโรงเรียนประชาบาลตำบลสาขลา 2 วัดคลองสวน ตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายน 2479 มีนายพูน แช่มชื่น เป็นครูใหญ่คนแรก อาศัยศาลาวัดเป็นที่เรียน โดยเจ้าอาวาสเป็นผู้อุปการะ ต่อมาเปลี่ยนชื่อโรงเรียนเป็นประชาบาลนาเกลือ 2 วัดคลองสวน ตามชื่อของตำบลนาเกลือ เมื่อวันที่ 2 พฤษภาคม 2495 ทางราชการได้เปลี่ยนชื่อโรงเรียนใหม่เป็นโรงเรียนวัดคลองสวน ต่อมา พ.ศ. 2498 ทางราชการได้มอบเงินจำนวน 100,000 บาท สำหรับก่อสร้างอาคารเรียนแบบ ป.1 ก 3 ห้องเรียน โดยอาศัยที่ดินของวัดจำนวน 4 ไร่ 2 งาน 76 ตารางวา สร้างเสร็จเมื่อ พ.ศ. 2498 ใน พ.ศ. 2500 ได้ก่อสร้างอาคารหนึ่งหลัง 2 ห้องเป็นเงิน 2,000 บาท และในปีเดียวกันได้เปิดป้ายชื่อโรงเรียนใหม่เป็น โรงเรียนวัดคลองสวน และต่อท้ายว่า พรหมอุทิศวิทยาคาร
ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กับอาจารย์ประจำชมรมผ้ามัดย้อมจากลูกจากค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ ดิฉันนางศรีวิไลแก้วมณีค่ะ หัวหน้าชมรมผ้ามัดย้อมจากสีลูกจากค่ะ
ค่ะ อยากให้อาจารย์เล่าถึงความเป็นมาของผ้ามัดย้อมจากลูกจากอะค่ะ
ค่ะ จริงๆแล้วผ้ามัดย้อมจากลูกจากนี่นะคะ มันมีต้นมาอย่างนี้นะคะ คือตอนเราเป็นเด็กๆนะคะ เตี่ยเราก็จะบอกว่าเวลากินลูกจากน่ะ ระวังนะคะ สีลูกจากเนี่ยเวลาติดเสื้อแล้วจะซักไม่ออก เราก็ไม่ได้สนใจอะไร ต่อมาเราก็ได้มาทำงานก็คือได้มาสอนนักเรียนที่โรงเรียนนี้ ปรากฏว่ามีอยู่วันหนึ่งเด็กนักเรียนเขานำลูกจากมาให้ เราก็เลยบอกว่านักเรียนเวลาเธอผ่าลูกจากเนี่ยระวังนะสีมันจะติดเสื้อแล้วซักไม่ออก ปรากฏว่าเด็กนักเรียนกลุ่มนี้เขาก็เลยนำเสนอว่าครูครับ ถ้าเราเอาลูกจากเนี่ยไปย้อมสีผ้าได้ไหมครับ นั่นก็คือต้นเหตุในการทำผ้ามัดย้อมจากลูกจากค่ะ
ค่ะนั้นอยากให้อาจารย์พาเราไปดูกระบวนการอย่างเงี้ยค่ะ
ได้ค่ะ งั้นเดี๋ยวเราตามเราไปนะคะ
ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ก็อยู่ที่ขั้นตอนการผลิตแล้วนะคะงั้นอาจารย์ช่วยแนะนำหน่อยค่ะ
ค่ะก่อนจะแนะนำนะคะ เด็กก็เคยทำว่าขอแนะนำคุณครูผู้ช่วยนะคะ เป็นฝ่ายวิชาการโรงเรียนค่ะ อาจารย์จินดารัตน์จันเทศค่ะ ทีนี้เด็กที่ทำโครงงานนี้นะคะ ก็คือเด็กชายณัฐชัยค่ะ จะเป็นผู้ให้ข้อมูลทั้งหมดกับในกระบวนการการทำงานตรงนี้นะคะ
ผมชื่อนายณัฐชัยวตังเวสาครับ
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็นั่งอยู่กับน้องประธานชมรมนะคะ สวัสดีค่ะพี่อยากทราบถึงขั้นตอนการทำผ้ามัดย้อมจากลูกจากอะค่ะ
ก็ขั้นตอนแรกนะครับคือการนำหม่งจากครับมาทุบลูกจากให้หลุดออกจากหม่งแล้วจากนั้นก็นำไปตำหรือทุบ
อ๋อค่ะ
ให้ไอยางในลูกจากครับให้มันซึมออกมา
ค่ะ แล้วตำกับทุบเนี่ยมันต่างกันยังไงคะ
ก็มันจะต่างกันที่การตำนี่จะใช้ลูกจากอ่อนที่ตำง่าย
อืม
แล้วการทุบนี่จะใช้ลูกจากที่มันแก่แล้วมีแกนอยู่ข้างในครับมันจะ ทำให้การตำนี่ยากแล้วเราก็เลยนำมาทุบครับ
อ๋อ แล้วอย่างอ่อนแล้วก็อย่างแก่เนี่ยค่ะ มันมีผลต่อสีไหมอะ
มีครับอย่างลูกจากอ่อนเนี่ยครับจะได้เป็นสีน้ำตาลแดงครับแล้วลูกจากแก่จะได้เป็นสีน้ำตาลออกแก่เข้มๆเลยครับ ทุบตำเสร็จแล้วเราก็นำไปใส่ภาชนะ แล้วเราก็นำไปตั้งไฟ แล้วก็ใส่น้ำ ให้พอประมาณ แล้วก็ ติดไฟต้มจนเดือด พอเดือดเสร็จแล้วก็พลิกกลับเพื่อให้ ในต้มให้ทั่วถึงกันนะครับแล้วจากนั้นเรา ต้มไปอีกสักประมาณ10นาที พอผ่านไปประมาณ10นาทีแล้วก็ตักลูกจากขึ้นเลยครับแล้วก็ใส่เกลือลงไปประมาณ2ทัพพี แล้วก็ต้ม ต่อไปอีกจนได้สีที่เราต้องการแล้วจากนั้นเราก็นำไปย้อมผ้า แล้วก็ ทิ้งผ้าที่ย้อมไว้ประมาณ1คืน แล้วจากนั้นเราก็นำไปตากแล้วก็นำไปซักแล้วก็นำไปทำผลิตภัณฑ์ต่อได้เลยครับ
น้องคิดว่าน้องได้อะไรจากกิจกรรมนี้บ้างคะ
สิ่งแรกที่ได้นะครับก็คือ การทำผ้ามัดย้อมจากลูกจากเป็นการย้อมผ้าที่ได้จากสีธรรมชาติ นั่นก็คือลูกจาก ผมคิดว่าเป็นการลดการใช้สารเคมีที่จะทำให้ เกิดโรคต่างๆในระบบทางเดินหายใจ เกิดโรคมะเร็ง โรคผิวหนัง และเกิด การสะสมสารเคมีในร่างกาย สำหรับการย้อมผ้าที่มาจาก สีธรรมชาติ มันจะไม่มีพิษต่อร่างกาย ไม่ก่อให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บ และสิ่งที่สำคัญผ้าที่เกิดจากการย้อมก็จะ มีความโดดเด่นเฉพาะ อย่างที่สองที่ได้ก็คือฝึกให้เรา เป็นนักทดลองว่าน้ำลูกจากสามารถมาย้อม ผ้าได้ไหม ผลที่ออกมาก็ได้ ต่อมาผ้าที่ใช้ย้อม เราก็ทดลองผ้าทุกชนิดว่าผ้าชนิดไหนมีคุณสมบัติในการย้อมผ้า เราก็ได้ผ้าใยธรรมชาติ และการทำอย่างไร ไม่ให้ ผ้าที่ย้อมสีตก เราก็ได้เกลือที่มีคุณสมบัติทำให้สีติดทนนาน และอย่างสุดท้ายที่ผมได้ก็คือการทำงานเป็นทีม ฝึกให้เรารู้จักแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นต่างๆครับ
จากที่สามารถนำมาทำได้ต้องมีอายุประมาณ 90 ถึง 100 วัน
นิสิตอยู่ดีกินดี ความรู้
เราใช้จากที่ตำเสร็จแล้วประมาณ 4 กิโลกรัมครับ
ประจำตำบล อยู่ใกล้บ้านไปมาสะดวก
ใช้น้ำประมาณ 3 ลิตร ต้มไปจนเหลือลิตรครึ่ง
ใจจนบังเกิดผลเป็นมาตรฐานสากลสถานศึกษา
ใช้ไฟแรง เพราะจะทำให้ลูกจากยุ่ยและเปียกเร็ว น้ำจากจะซึมออกมาได้ง่าย
ทั้ง 7,000 ตำบลของคนไทย
บอกเป็นเวลาไม่ได้ ต้องคอยสังเกตจากการตักน้ำจากขึ้นมาดูว่าได้สีที่เราต้องการแล้ว
รัฐบาลเดิน
ตั้งแต่พี่เข้ามาเนี่ย พี่ยังไม่เห็นต้นจากเลยค่ะ
อยากเห็นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวผมจะพาไปดูครับ
โอเคค่ะ
ต้นจาก เป็นพืชจำพวกปาล์ม โดยมีการจัดอยู่ที่ในวงศ์ย่อย ซึ่งมีสกุลเดียวและเป็นปาล์มเพียงชนิดเดียวที่เป็นพืชในป่าชายเลน และมีลำต้นอยู่ใต้ดิน นับเป็นพืชเก่าแก่มากชนิดหนึ่ง ซึ่งมีซากดึกดำบรรพ์อายุถึง 70 ล้านปี จากพบได้ทั่วไปในเอเชียใต้และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ทั้งในบริเวณน้ำจืดและน้ำกร่อย ที่มีน้ำเค็มขึ้นถึง มักจะเป็นจากหรือดงจาก จากสามารถเติบโตได้ดีในตามป่าชายเลน
ดินโคลน
หรือบริเวณริมคลองที่มีไม้ให้ร่มเงาปะปนอยู่ด้วย มักอยู่ในช่วงที่มีน้ำจืดและน้ำกร่อยปนกัน
ค่ะ แล้วแบบเนี้ยคือมันตัดได้เลยปะ
ตัดได้เลยครับ
แล้วไอ้เล็กๆอย่างนั้นนั่นก็ตัดได้เลยเหรอ
อ๋ออันนั้นต้องรอโตอีกหน่อยครับ
อ๋อ คืออันข้างหน้านี้ก็คือตัดได้แล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเค
จากสามารถเติบโตได้ดีในดินโคลนตามป่าชายเลนหรือบริเวณคลองที่มีไม้ให้ร่มเงาปะปนอยู่ด้วย มักอยู่ในช่วงที่มีน้ำจืดและน้ำกร่อยปะปนกัน แต่บนบกที่มีน้ำท่วมถึงก็พบจากได้บ้างเช่นกัน หากดินไม่แห้งแล้งนานจนเกินไป
นี่นะคะก็คือผ้ามัดย้อมที่เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ขอขอบคุณอาจารย์ทั้งสองท่านมากๆเลยนะคะ ที่ให้ความรู้เกี่ยวกับผ้ามัดย้อมของเราในวันนี้สำหรับข้างหน้านะคะ เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าผ้าธรรมดาธรรมดาผืนนี้จะแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์อะไรได้บ้าง วันนี้เพชรก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ศึกษาชั้นนำ ทั้ง 7,000 ตำบลของคนไทยจะก้าวหน้าอีกไกลด้วยปฏิรูปการศึกษา เป็นทศวรรษที่สองที่นำพารัฐบาลเดินหน้ากระทรวงศึกษาเดินตามเร่งกระตุ้นปลูกฝังจิตสำนึก ให้ชุมชนตำบลเห็นดีเห็นงามว่าการศึกษาจะพาชุมชนก้าวล้ำนำหนุนส่งลูกหลานสู่อนาคตสดใส โรงเรียนดีประจำตำบล ของเราทุกคนชุมชนเชิดชู โรงเรียนดีประจำตำบลของเราทุกคนชุมชนเชิดชู ร่วมกันคิดร่วมกันทำร่วมกันสู้สู่ประตูคุณภาพแห่งการศึกษายุคใหม่ มีคอมพิวเตอร์แลบภาษากีฬาดนตรีสวยสะอาดร่มรื่นดีมีทั้งความปลอดภัย สร้างชนสร้างชาติมันคงเกรียงไกร สร้างชนสร้างชาติให้มันคงเกรียงไกรต้องเริ่มต้นกันในโรงเรียนดีประจำตำบล โรงเรียนดีประจำตำบล ของเราทุกคนชุมชนเชิดชู โรงเรียนดีประจำตำบลของเราทุกคนชุมชนเชิดชู ร่วมกันคิดร่วมกันทำร่วมกันสู้สู่ประตูคุณภาพแห่งการศึกษายุคใหม่ มี คอมพิวเตอร์แลบภาษากีฬาดนตรีสวยสะอาดร่มรื่นดีมีทั้งความปลอดภัย สร้างชนสร้างชาติมันคงเกรียงไกร สร้างชนสร้างชาติให้มันคงเกรียงไกรต้องเริ่มต้นกันในโรงเรียนดีประจำตำบล โรงเรียนเราดีประจำตำบล โรงเรียนเราดีประจำตำบลครูบาอาจารย์ศิษย์ทุกคนขอปฏิญาณตนร่วมสร้างสรรค์สังคมไทยเริ่มต้นจากโรงเรียนเป็นหัวใจถวายในหลวงของปวงชาวไทย เป็นโรงเรียนดีประจำตำบล